ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งภายนอกและภายในเขาเป็นธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีเราเลย ขณะที่อาจารย์กำลังพูดอยู่นี้ นี่ก็เป็นธรรมชาตินี่กำลังพูดอยู่ตอนนี้ ธรรมชาติมันก็คิด คิดแล้วมันก็สั่งให้ร่างกาย เปล่งเสียงพูดออกมาเป็นภาษาเนี่ย นี่คือธรรมชาติมันทำงานหมดเลยนะเนี่ย มันทำเองด้วย พวกเรามีอย่างเนี้ยมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันเนี่ยเราก็เป็นอย่างเนี้ย ธรรมชาติมันทำงานของมันเองหมด แต่ผู้ที่โง่เขลากลับไปยึดไปถือ ว่ามีเราเป็นผู้ไปคิด มีเราเป็นผู้ไปพูด ปฏิบัติธรรมมากี่ปีสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร เพราะความที่ไม่เข้าใจ ไปยึดธรรมชาติอยู่นั่น ไปบังคับธรรมชาติ ไปจ้องไปเพ่ง ไปอยากให้ธรรมชาติไม่เป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันคิด มันเป็นธรรมชาติคิดที่มันต้องคิด แต่กลับไปบังคับไม่ให้มันคิด ไปฝึกไม่ให้มันคิด นี่คือความโง่เขลาของผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่ก้าวหน้า ไม่ไปไหนมาไหน บรรลุธรรมไม่ได้ ไม่มีทาง เพราะความที่ไม่เข้าใจ เพราะอำนาจของอวิชชา อำนาจของอุปาทาน คือความที่จิตมันโง่ มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในการปรุงแต่ง ทั้งๆที่การปรุงแต่งนี่มันเป็นอนัตตา มันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง